พบกับป๋าเป้ยที่คุยเรื่องบอลแบบเพลินๆลุยทุกประเด็นร้อนแบบไม่มีกั๊ก มันเกิดอะไรขึ้นกับแมนยูเมื่อคืน ที่แพ้ให้กับ everton ที่เหลือผู้เล่นเพียง 10 คนเท่านั้น ฝั่ง everton เหลือ 10 คนตั้งแต่นาทีที่ 13 แต่ใครจะไปรู้ว่าไอ้ใบแดงนี่แหละมันคือจุดเริ่มต้นความพังของแมนยู หลังจากที่โดนใบแดงจนเหลือแค่ 10 คน เราจะเห็นได้ว่า everton ได้ถอยทัพลงไปตั้งหลักกันทั้งทีม แทนที่แมนยูจะใช้จังหวะนี้ในการไล่บี้ไล่ขยี้คู่แข่งแต่เปล่า ดึงเกมช้าอืดสุดท้ายเป็นไง โดนดิวเบอรี่ฮอลปั่นลูกสวยๆลอยเข้าประตู ทั้งโรงละครแห่งความฝันเงียบสงัดกันเลยทีนี้ สุดท้ายหนังสือเล่มนี้ตอนจบก็เขียนแบบเดิม คาบาท และชัยชนะครั้งนี้คือชัยชนะครั้งประวัติศาสตร์ของมอยส์หลังจากที่ไม่เคยบุกมาชนะที่นี่ถึง 17 ครั้ง ส่วนอโมริมคงต้องกลับไปเขียนหนังสือเล่มใหม่และเปลี่ยนตอนจบใหม่นะคะ จะได้ไม่จบแบบนี้อีก สรุปแล้วเรื่องนี้ใครผิด นักเตะโค้ชหรือสโมสร แต่น้องเป้ยสรุปให้ก็ได้ค่ะว่าเรื่องนี้แกสฮอลผิด ถ้าหากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้น้องเป้ยด้วยนะคะ